Fortuner หน้าอพอลโลหล่อๆ คันนี้นะครับ ไม่ทันลงขายก็มีเนื้อคู่ซะแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวมารับช่วงเย็นนี้นะ ก็เป็นตัว Fortuner สีขาวมุกแบบนี้นะครับ ชุดแต่ง TRD ล้อแม็ก TRD รอบคันนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีมาเติมสต็อกนะครับ อีก 2 คันนะกำลังรอทำสปาอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ Fortuner ก็ถือว่าเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเนาะเพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นรถที่ดีไซน์ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ส่วนตัวก็ชอบนะ ผมชอบอยู่ 2 แบรนด์คือโตต้ากับ Ford นะครับ Ford ก็แต่งเท่ๆเนาะโตต้าก็มีความแบบมีสไตล์ของเขาอยู่แล้วแบบนี้นะครับและต้นตาลยูสคาร์นะครับก็ตกแต่งให้แบบมีความเท่ๆนะครับมีสไตล์ของตัวเองแน่นอนนะ ไม่เหมือนใครนะครับชุดแต่งของเราเนี่ยก็ทำให้รถมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับได้ไปก็ขับเท่หล่อกว่าใครๆแน่นอนนะ ที่สำคัญหลังการขายก็ดีเยี่ยมนะครับยัง warranty นะครับเครื่องและเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลด้วยนะ ใครสนใจ Fortuner แบบนี้นะครับ มีเข้ามาอีกประมาณ 2 คันนะครับ สามารถทักมาได้นะ